อ่ะวันนี้นะครับผมได้ซื้อของจากน้องคนหนึ่งเป็นน้องรักของผมเอง คนนี้ไงจำได้เปล่า นี่ฮะน้องแมทธิวคอปเปอร์ฟิลนะน้องแมทธิวนะหายไปนานนะครับ ก็คือน้องคนเนี้ยผมชอบคนอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เริ่มต้น story ของเขาคือเขามีเสื้อตัวเดียว คือเสื้อ Limp Bizkit ธรรมดาธรรมดาเลยมาขายผมที่ร้านมากับเพื่อนรักของเขา นะฮะเขาก็พามาขายผมปุ๊บเสร็จแล้วผมก็ได้ช่วยซื้อเขาไป แล้วทุกวันเนี่ยผมเห็นว่าเขามีพัฒนาการตอนนี้เห็นว่าเขามาขายชุดนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปเปิดร้านที่ตลาดรถไฟนะครับกับพี่ชายเขาน่าจะเป็นบังนิสนะครับก็ น่าจะไปอยู่กันที่ตลาดรถไฟยังไงผมก็ฝากไปติดตามไปอุดหนุนน้องก็ด้วยนะครับเพราะว่าของดีแล้วก็ของสวยนะครับแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะครับนี่เอามาแบ่งผมนะฮะก็จะเอาพวกที่แบบเนี่ยมีตำหนิขาดๆเก่าๆขายไม่ออกแล้วเนี่ยเอามากำลังยัดให้พี่มันผมก็มีหน้าที่ก็ต้องซื้อมันดูดิเอาไม่ตำหนิไม่ขายจริงๆนะมึงดูดิดูดิคอฟันปลาอย่างเงี้ย เอามาขายให้พี่มัน มันก็หวังดีกับผมแหละผมก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมทิวใช่ไหมนี่ถ้าแบบอเมริกาไม่ขายก็ต้องขายยุโรปให้ผมอย่างเงี้ยนะ ผมก็รับไว้นะครับเพราะน้องเขาก็น่ารักเขาบอกผมขาดทุนให้พี่แล้วอ่ะดูเอาจริงๆอ่ะตัวนี้อันเลดเกนนะผมให้ดูอ่ะดูตำหนิทุกตัวนะ ตัวนี้เราตั้งแต่ลายดีไหมแม่งทำข้าง <laughs> ทำข้างนี่ทำข้างจริงคือจัดให้ผมแบบสวยๆทุกตัวเลย นะครับซึ่งผมก็น่ารักอ้าวอีกตัวหนึ่งไททานิกอ้าวของดีของดีเลยอะไร งานไทยจัดแบบอันไหนที่แบบแม่งโละมานี่ให้กูหมดเลยน้องผมน่ารักมากนี่ตัวนี้สมบูรณ์แบบครับนี่พิงฟอยอันนี้เป็นงานอะไร เม็กซิโกแต่ว่าโอเคเข้าใจได้ตัว World Tour อันนี้ก็สวยอันนี้ส่วนตัวผมชอบนะลายอย่างเงี้ยผมขายญี่ปุ่นได้นี่ อะไรนี่ยุโรปนี่ gay and lesbian อะไรเนี่ยโอ้โหตายละแต่มีตัวนี้ทีเด็ดตัวหนึ่งนี่มันจะพ่วงแบบของดีให้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้มามันขาย 26,500แต่ผมซื้อมาผมขายแล้วนะตัวนี้ผมขายให้พี่สน 20,000 บาทอันนี้โซแล้วนะแต่ไงไม่เป็นไรครับผมถือว่าการซื้อของผมเนี่ยเจตนาของผมเนี่ยคือผมต้องการช่วยน้องนะครับต้องการสนับสนุนให้เขาอ่ะ เป็นก็เจริญเติบโตในแบบสายที่เขาทำงานก็ถ้ามีอะไรมาอย่างเงี้ยถ้าผมซื้อได้ผมก็จะช่วยพยายามจะช่วยซื้อให้ได้ตลอดนี่คือในความคิดของเรานะครับจะมีตำหนิจะขาดจะอะไรได้แต่ก็ขอให้เราแบบไม่ขาดทุนวะขายได้เท่าทุนก็ยังดีแต่บางทีว่าตัวเนี้ยผมขายได้ไปแล้ว 20,000 เนี่ยผมก็ happy นะครับก็โอเคเราก็ขอบคุณน้องแมทธิวแล้วฝากเพื่อนๆไปติดตามร้านที่น้องกำลังจะเปิดกับพี่ที่ ตลาดรถไฟผมก็ไม่รู้ว่ามาโซนไหนเดี๋ยวถ้ามีไงเดี๋ยวอัปเดตมาให้ฟังก็น้องแมทธิวนะครับไปตามได้ขอบคุณมากครับ